สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ Family is my life เช่นเดิมนะครับ เจอกันอีกแล้วครับคลิปนี้ครับ มาตกปลากันอีกแล้วครับผม วันนี้เรามาที่ที่ใหม่ครับ ซึ่งที่นี่เราเคยมาตกแล้วนะครับ ประมาณสัก หกเจ็ด เดือนแล้วแหละนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสเดี๋ยวมาลองดูซิว่าคลองเนี่ยปลามันเข้าหรือยังหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ หกเจ็ด เดือนแล้วแหละ แต่ว่าสภาพน้ำวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ น้ำไม่ไม่ดำเนาะครับสำหรับคลองนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าคลองพระอุดมครับท่านผู้ชมครับ เราลองมาดูอีกทีซิว่าจะมีปลากันหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มาถึงก็ประมาณสักเกือบเกือบแปดโมงแล้วก็ลงเบ็ดไปละสี่คันนะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามกันนะครับว่าวันนี้จะมีปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับคอนเซปต์เดิมครับ เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตามหาปลานิลไซส์ big ไซส์ใหญ่ที่คลองตกปลาธรรมชาติเช่นเดิมครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะพยายามหาปลาสวยๆขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ตามครับเดี๋ยวเราจะมาดูสีเขียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่สีเขียวตัวเนี้ยกระดิกมาแล้วสองสามครั้งเนาะเดี๋ยวลองดึงดูผมว่าน่าจะเป็นปลาเล็กแน่เลยนะครับกิ้งกิ้งกิ้งอยู่เดี๋ยวลองดูลองดูว้าวขยงใช้สวยเลยลูกอู้ใช้สวยครับท่านผู้ชมครับนี่ปลาขยงตัวใหญ่เลย ว้าวเออตัวใหญ่เลยตัวนี้โอ้โอเคเลยโอเคเลยสวยแต้มแรกมาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกของเราโอเคครับติดตามต่อครับ โอ้ติดปลาน้อยตัวนึง โอ้ยเครียดเลย ปลาขยงแล้วนะ ขยงอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ลงไปเบ็ดแรกเลยคันนี้ ได้มาหนึ่งแต้มอีกแล้วครับขยงครับโอ้โห ยังคงตามหาปลานิลต่อครับไปตามกัน ปลานิลปลานิลปลานิล
ไม่เจ็บ
เอ้า เอ้า โอ้
หลุดเหรอ
อืม ดึงอย่างแรงเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเสียดายเลย ดึงเหมือนปลานิลเลย ไม่อยู่
แม่ป้า
โอ้
ขอปลานิลขอปลานิล
โอ้ อะไรเนี่ย
อ้าตะเบียนหางแดง
ไม่มีแต่ตะเพียนหางแดงแล้วแถวนี้
อ้าตกไม้อยู่ดีกว่ามีแต่ตะเพียนหางแดง
เนาะ ไม่มีแต่ตะเพียนหางแดงวะที่นี่
อยากได้ปลานิลมากอ่ะ อืม
ไม่ได้ปลานิลสักทีมีแต่ตะเพียนหางแดง
ขุดไส้เดือนแล้วมาให้ปลานิลกินปลานิลชอบกินไส้เดือน
เนาะ โอเค มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับหนึ่งตัวครับ กำลังจะเก็บย้ายเบ็ดนะครับย้ายหมาย ได้มาหนึ่งหนึ่งแต้ม โอเคครับแต้มที่สี่แต่มีมีแต่ปลาเล็กครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ ย้ายหมายมาอีกหมายหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่า หมายที่เราตกที่แรกอะครับ มีแต่ปลาเล็กๆทั้งนั้นเลยครับ ยังไม่เจอปลานิลเลย นั่งอยู่ประมาณสักสองสองชั่วโมงครึ่งเนาะโอเคตัดสินใจย้ายดีกว่าก็มาอีกหมายหนึ่งตัวนี้หมายใต้ต้น ต้นอะไรจามจุรีเหรอ นะครับก็ห่างจากจุดเดิมที่อยู่ฝั่งนู้นมา ไม่ไกลครับแล้วก็มานั่งตรงจุดนี้ เดี๋ยวลองดูครับว่าหมายที่สองเนี่ยจะมีปลานิลให้เราได้หรือเปล่านะครับ เพราะหมายแรกเงียบเหลือเกินครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนานาสักสามสี่ท่านนะครับตกอยู่ ครับเราก็เลยมา นั่งอยู่ช่วงต้นๆเลย โอเคครับติดตามครับเผื่อมีปลานิลไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กให้ท่านผู้ชมได้ดูตามครับหมายสอง มีหมายเรานะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็มีอุปสรรคอย่างที่เห็นในรูปนะครับนี่ครับลอยมาแล้วครับผักตบชวา นี่ครับ มาเป็นกระจุกกระจุกครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาครับนี่อุปสรรคของเรานะครับแล้วก็คลอง พระอุดมนะครับ ตลอดแนวครับก็จะมีผักตบชวาประมาณนี้ครับนี่ครับ นะครับผักตบชวาเต็มเลยครับ อืม โอ้มีปลาขึ้นน้ำแล้วนี่ครับ เห็นว่ามีผักตบชวาเต็มเลยครับตลอดเส้นทางคลองนะก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง ของเรานะครับผม นี่ครับ น้ำตัวนี้ไหล เขาเรียกอะไรไหลลงเหรอเมื่อเช้ามันไหล เมื่อเช้าไหลขึ้นตอนนี้ไหลลงแล้ว ย้อนย้อนกลับ ตามลุ้นกันต่อครับผม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราก็ตกปลามาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะเมื่อ สักเกือบเกือบแปดโมงตอนนี้ก็ ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับเมื่อเช้าเราไปตกอยู่ฝั่งนู้นเนาะนะครับ ตรงสะพานฝั่งนู้น ปรากฏว่ามีแต่ปลาเล็กนะครับเราก็เลยย้ายมาหมายที่สองคือตรงจุดนี้ พอย้ายมาหมายนี้ครับตกก็ประมาณสัก ก่อนเที่ยง ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงก็ ยังไม่มีปลาดึงเลยเงียบ สนิทเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ มีพวกผักตบนะครับ ไหลเข้ามาก็เป็นอุปสรรคให้เราต้องยกเบ็ดเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ วันนี้ก็ถือว่า เออ มาเช็คหมายแล้วกันนะครับมาเช็คหมายของพระอุดม มาดูว่าปลามันเข้าหรือยังนะครับก็ปรากฏว่า เงียบอยู่ครับวันนี้นะครับนาๆที่ตกอยู่ข้างหลังเรานะก็สังเกตเห็นว่า ไม่ค่อยกินเหมือนกัน แทบจะไม่ค่อยดึงอะมีแต่แบบ ลงเหยื่อกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าทริปนี้นะครับคลองพระอุดมปลาก็ยังไม่เข้า แล้วก็แนวผักตบชวาเยอะนะครับ เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ช่องศรีจันทร์ Family ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะไปที่ไหนติดตามชมและให้กำลังใจกันด้วยครับ เจอกัน อี พี หน้า see you.